สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางชุดสามตัวบนนะคะ ทุกคนชุดสามตัวบนชุดเต็มของเรานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ แอดก็เน้นให้ตัวนี้นะคะ ทุกคนนะคะ เน้นนะคะ หนึ่งเจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดสาม สองเจ็ดสาม นะคะ ทุกคนนะคะ ลองนะคะ หนึ่งเจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดสี่ สองเจ็ดสี่ นะคะ หวยออกอย่างหูบอกหวยออกสอง สองสี่หนึ่งสองนะคะ สองสี่หนึ่งสองนะคะ อันนี้งวดเก่านะคะ เข้าไปที่แต้มเจ็ดนะคะ สองสี่หนึ่งสองเนาะ งวดเก่านะคะ ออกสี่หนึ่งสองนะคะ แต้มเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเขียนก่อนงวดเก่านะคะ ให้ดูให้ดูสถิตินะคะ งวดเก่าเอามาดูกันนะคะ งวดนี้จะจะพอไปวัดไปวาได้ไหมเนาะ งวดเก่านะคะ สี่หนึ่งสองแต้มเจ็ดนะคะ เข้าแต้มเจ็ดค่ะ เข้าแค่แค่แต้มบนแต้มเดียวนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เราก็จะมีแต้มให้เรื่อยๆนะคะ ก็เอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะ มาดูนะคะ งวดนี้นะคะ จะไปได้ไหมนะคะ จะไปต่อได้ไหมนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ นี่นะคะ ทุกคนก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนงวดก่อนนี่ก็หลุดนะคะ ยังไม่เข้าเลยยังจับไม่ได้นะคะ แต่อยากจับนะคะ มาดูงวดนี้นะคะ อย่างแรกของเราเลยก็คือหลักร้อยนะคะ นี่นะคะ หลักร้อยของเรานะคะ หลักร้อยของเรานะคะ ทุกคนนะคะ สี่ห้าหกเจ็ดนะคะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะ จะกอดคอกันมาไหมนะคะ จะกอดคอกันมาไหมนะคะ ทุกคนแอดก็เน้นให้ที่สี่ห้าเจ็ดนะคะ เด่นสี่ห้าหกเจ็ดนะคะ แอดเน้นไปที่สี่ห้าเจ็ดค่ะ ทุกคนนะคะสำหรับหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเนาะทุกคนก็คงได้ดูกันแล้วนะคะ จะมีหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะอ่าลองพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูก่อนนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ แล้วก็มีชุดบนนะคะ ชุดบนแอดเพิ่มตัวเน้นเจ็ดสามให้หนึ่งคู่นะคะเจ็ดสามนะคะนี่เนาะเจ็ดสามนะคะแอดเพิ่มเจ็ดสามให้เน้นหกห้าห้าหกไปแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่มเจ็ดสามให้หนึ่งตัวนะคะ เจ็ดสามเนาะเจ็ดสามนะคะ ทุกคนนะคะเจ็ดสามมาดูนะคะ เดี๋ยวแป๊บ <laughs> เอาโทรศัพท์ข่อยคือสิล่มแล้ว เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะตั้งไว้แล้ว ตั้งไว้แล้ว อ่ะนี่นะคะ ทุกคนนะคะแอดก็เพิ่มเจ็ดสามให้นะคะ เป็นชุดบนนะคะ เป็นชุดบนหนึ่งคู่นะคะ มาดูกันนะคะสามตัวบนชุดเน้นของเรานะคะ ทุกคนหลักร้อยนะคะ หลักร้อยสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะ เราจะใช้หลักร้อยชุดเต็มนะคะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแต้มนะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งตัวที่เข้าแต้มนะคะเจ็ดสามมีสี่เจ็ดสามตัวเดียวนะคะ ที่ไม่ได้เข้าแต้มนะคะ แต่แอดก็รู้สึกชอบพอดีนะคะ อ่ารู้สึกชอบก็เลยจัดนะคะ ทุกคนนะคะสี่ห้าหกนะคะสี่หกห้า ห้าห้าหกนะคะห้าหกห้านะคะเจ็ดห้าหกนะคะเจ็ดหกห้านะคะ ที่เข้าแต้มแอดก็เน้นให้นะคะ ชุดหนึ่งนะคะเผื่อ เอฟ ซี ชอบนะคะสามตัวนะคะเป็นสี่ห้าหกนะคะห้าห้าหกแล้วก็เจ็ดห้าหกนะคะลองดูเด้อจะว่าจะใช่ไหมนะคะถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะอันนี้เป็นหลักร้อยชุดนี้ของเรานะคะเราก็มีสถิตินะคะให้ดูบ้างนะคะทุกคนนะคะแต้มนะคะนี่แต้มสามตัวบนห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะแต้มอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนอ่ะแคปเลยนะคะทุกคนอันนี้เป็นชุดเน้นนะคะเผื่อ เอฟ ซี ไม่ไม่เห็นนะคะเป็นชุดสามตัวของเราเนาะเป็นชุดเน้นสามตัวค่ะลองดูค่ะทุกคนนะคะถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะแนวทางของวันโอ้วันพุธนะคะเป็นวันพระด้วยนะคะทุกคนวันพุธวันพระเนาะเอาลองดูค่ะแคปเอาเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นชุดสี่ตัวนะคะชุดสี่ตัวที่แอดจับให้นะคะนี่ชุดสี่ตัวเนาะหลักพันนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะหลักร้อยสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะสิบบนนะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะหน่วยบนนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะนี่นะคะแอดก็จับให้หกคู่นะคะแปดสี่ห้าหนึ่งนะคะแปดสี่ห้าหนึ่งเก้าเก้าห้าหกสองนะคะศูนย์หกเจ็ดสามนะคะหนึ่งเจ็ดแปดสี่เอ่อสองแปดเก้าห้านะคะสามเก้าศูนย์หกนะคะงวดนี้ก็ไม่รู้จะเข้าไหมนะคะทุกคนจับไม่ค่อยได้เลยนะคะช่วงนี้นะคะจับไม่ค่อยได้เลยเอาขอให้แนวทางกลับมาปังๆอีกนะคะทุกคนนะคะกลับมาหมานมาเฮงมาปังอีกเนาะมาดูนะคะชุดสามตัวเต็มของเรานะคะชุดสามตัวเต็มของเรานะคะทุกคนนะคะก็นี่นะคะชุดสามตัวติดตัวเต็มนะคะทุกคนนะคะก็ลองดูค่ะเอานี่นะคะสี่ห้าเจ็ดนะคะเขียนผิดสงสัยเจ้าที่เจ้าทางที่สุกมือโมเมนต์ล็อกเจ็ดนี่บอกมันสีมาค่ะสี่ห้าเจ็ดนะคะตัวไหนที่เข้าแต้มนะคะเข้าแต้มเข้าไอ้นี่แอดก็ติ๊กไว้ให้นะคะทุกคนแอดก็ติ๊กไว้ให้เรียบร้อยแล้วเอาหน้าแรกนะคะแคปเอาเลยค่ะทุกคนมีหน้าแรกหน้าสองนะคะเพราะว่าเราใช้หลักร้อยหกตัวนะคะเผื่อมีคู่ชอบนะคะแอดก็ไม่ได้ให้ไปหมดนะคะเผื่อมีคู่ชอบตัวชอบนะคะช่วงนี้ไปไม่ได้เลยนะคะเออช่วงนึงกับเขาดีดีนะคะช่วงไหนปังๆก็ปังๆนะคะบางช่วงก็พังนะคะทุกคนนะคะบางช่วงก็พังยับเยินนะคะเอานี่แหละค่ะแนวทางหวยนะคะถ้าชอบค่อยตามเนาะไม่มีใครรู้ค่ะตัวเลขจะมาตัวไหนนะคะเอาเคประบบค่ะหน้าแรกค่ะแต้มนะคะแต้มมุมนี้เลยนะคะใครยังไม่เห็นแต้มแต้มสามตัวบนเข้าดีนะคะเดี๋ยวแอดเอาสถิติให้ดูนะคะสถิติแต้มสามตัวบนนะคะเข้าดีดีค่ะทุกคน นี่นะคะ สถิตินะคะ สถิติแต้มบนนะคะ แต้มสามตัวบนของเรานะคะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งค่ะนี่ค่ะทุกคนนะคะ แต้มนะคะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ มาดูหน้าสองกันนะคะ นี่นะคะแปดเก้าหกนะคะ หน้าที่สองจะเป็นหลักร้อยแปดเก้าหกนะคะ เด่นบนสามสี่ห้าหกนะคะ ก็ขอให้เข้านะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ แคปเอาเราบอกค่ะนี้นะ เด่นชนดับนะคะ เด่นชนดับหกนี่เด่นชน สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนเด้อจะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน